ยกระดับ แต่ขณะนี้ผมอยากจะเรียนสอบถามว่า จากการที่เรามีการนะครับในเรื่องนี้ แล้วก็คงสอบถามต่อเลยนะครับว่าโครงการขยายจากสีลมมาตากสินถึงเพชรเกษมเนี่ย และมีการแผนการจัดการเดินรถ พี่น้องประชาชนอยากจะเห็นการใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยฝั่งธนเนี่ยมาก ก็ สำนักจราจรหรือทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ที่จะชี้แจงว่ามันจะเสร็จจริงเมื่อ เพราะว่าขณะนี้ธงละแวกนั้น นะครับไปสะพานสาทรนะครับไปวงเวียนใหญ่ ชั่วโมงเร่งด่วนจะเห็นว่ารถติดขัดมาก นะครับจนทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความ
ท่านท่านรองผู้ว่าหรือท่านสำนักจะตอบครับ ท่านสำนักตอบแล้วกันนะครับท่านรองผู้ว่าก็ได้
ผมอมรเกียรติชัยไพบูลย์ครับ ตอนนี้น่าจะทำหน้าที่เป็นกรรมการมาสามปี ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราตั้งตั้งหลักเอาไว้เลยนะครับ ว่าเราจะน่าจะมีผู้โดยสารในปีที่สามประมาณ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน คนต่อวัน ซึ่งตัวเลขที่เราตั้งหลักไว้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ผ่านการศึกษาจากที่ปรึกษาที่ทางบริษัทกรุงเทพมหานคมได้ดำเนินการจ้างไว้นะครับส่วนทางที่ปรึกษาของกรุงเทพมหานครเองเคยออกแบบโครงการระบบนี้ไว้ถึงหกสิบคน ซึ่งคมซึ่งเป็น System Manager แล้วก็ได้ลดปริมาณการขนส่งลงจนกระทั่งให้เพียงพอที่เราได้ลดค่าโดยสารจาก สิบบาทเป็น ห้า บาทตลอดสาย ก็พบว่าทุกบายผู้โดยสารออกจากท่านะครับออกจากตัวสถานีก็กำลังจะเรียนท่านท่านกรรมการว่าเกิน สองหมื่น คนขึ้นไปเนี่ยการจัดเตรียมรถเองอะไรต่ออะไรเองเนี่ยทางสสเองคงต้องเพิ่มนะซึ่งวันเสาร์ก็จะลดลงประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณหมื่นกว่า วันอาทิตย์ก็เหลือประมาณหมื่นเศษนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนยืนยันว่าโครงการ บี อาร์ ที เป็นโครงการที่ประชาชนได้ประโยชน์ได้ประโยชน์เนื่องจากว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยในขณะการดำเนินการสามปีเนี่ยผู้โดยสารที่ประสบอุบัติเหตุในการเดินทางด้วยระบบ บี อาร์ ที มีศูนย์คน เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากเนื่องจากว่าตัวระบบเองออกแบบไว้ให้ประชาชนสามารถขึ้นรถได้โดยที่ไม่ต้องเดินก้าวข้ามคือเป็นลักษณะเดินผ่านแบบหมู่ชนทั่วไปมีความสะดวกสบายปลอดภัย